ขอบคุณคุณแม่น้องคริสตัลมากนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะมาแกะดูแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปแข่งนะครับแล้วนะครับ
ตืดทำเสียงเพลงด้วยไหมตืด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  ตืดอ่าดูโอ้มีอะไรบ้าง ลองออกสิโอ้
โอ้
กล่องมาเลอะเลย มีอะไรบ้างอ่ะน้องนุ่นลองดูมีอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยมันคืออะไรบ้าง
อ้าว ดูซิจะชอบกินอะไรบ้าง
มันคืออะไรบ้างมันมีอะไรบ้าง มีมัชเมลโล่ด้วย แล้วอันนี้คือโอ้ คืออะไรเนี่ย
ขาไก่เปล่า คือแม่ขาไก่นะนน
มีช็อกโกพาย
เออช็อกโกปายนี่ของโปรดเลยสิ
แล้วอันนี้มันคืออะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะเยลลี่เหรอ
อืม
เยลลี่
อืม
มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อืม
มี เอ้ยมีโอริโอด้วย
อืม ของชอบเลย โอ
อ่า
โอเคป้าขอบคุณมากนะครับเราอีกรอบหนึ่งแล้ว
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะครับ